วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนแปดปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง รถดมไว ทีมแนวหน้าตรวจเชิงรุกสี่ขา ท่านผู้ฟังคะ โควิด สิบเก้า ทำให้เกิดโครงการวิจัยเฉพาะกิจขึ้นมากมายทั่วโลก เพื่อช่วยกันหาทางออกในการฝ่าวิกฤตไวรัสระบาด การใช้สุนัขดมกลิ่น คัดกรองผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่แสดงอาการ ถือเป็นอีกโครงการวิจัยที่น่าสนใจไม่น้อยของทีมนักวิจัยไทย หลังจากการทำวิจัยตลอด เจ็ด เดือน ก็ได้ผลออกมาแล้วว่า สุนัขสามารถดมกลิ่นโควิด สิบเก้า ได้แม่นยำถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ รายการสยามานุสติวันนี้ขอนำเสนอผลงานอันน่าภาคภูมิใจ ฝีมือคนไทย รถดมไว ทีมแนวหน้าตรวจเชิงรุกสี่ขาค่ะ รถดมไว มีชื่อเต็มเป็นภาษาอังกฤษว่า Dog Olfactory Mobile Vehicle for Viral Inspection เป็นผลงานของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ ผนึกกำลังกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทย สำรวจและผลิตจำกัด ได้ทำโครงการวิจัย การใช้สุนัขดมกลิ่น ตรวจหาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ไม่แสดงอาการ และบริษัท พี คิว เอ Associate จำกัด เป็นผู้ดำเนินการฝึกสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ จำนวน หก ตัว ด้วยการสนับสนุนด้านการฝึกสุนัขจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม สำหรับการทำงานของรถดมไวนั้นอธิบายได้ดังนี้ค่ะ สารเคมีระเหยง่ายที่เก็บมาจากผิวหนังมนุษย์อาจมาจากแหล่งกำเนิดหลายแหล่งได้แก่ต่อมใต้ผิวหนังชนิดเอ็กไครเซบาเชียสและอะโพไครซึ่งต่อมอะโพไครนี้เป็นต่อมสำคัญที่ผลิตสารระเหยง่ายเป็นกลิ่นตัวเฉพาะของมนุษย์ส่วนต่อมอีกสองชนิดจะผลิตสารเคมีที่ไม่ระเหยง่ายเป็นส่วนใหญ่ซึ่งไม่มีผลต่อกลิ่นตัวโดยตรงอย่างไรก็ตามสารพวกนี้จะถูกนำไปใช้ต่อโดยแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ใต้ผิวหนังมนุษย์แล้วเปลี่ยนเป็นสารระเหยง่ายให้กลิ่นไปปนอยู่กับกลิ่นตัวมนุษย์ดังนั้นกลิ่นโดยรวมของตัวอย่างเหงื่อที่ดูดซับโดยแท่งสำลีแล้วเก็บมาให้สุนัขดมจะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน การที่ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีกระบวนการเผาผลาญในร่างกายที่แตกต่างออกไปจากก่อนที่จะได้รับเชื้อทำให้สารเคมีจากต่อมทั้งสามชนิดเปลี่ยนแปลงไปทั้งชนิดและปริมาณซึ่งเหงื่อของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะส่งกลิ่นที่สุนัขสามารถรับรู้ได้ หากสุนัขดมกลิ่นเหงื่อแล้วพบว่าผลของตัวอย่างเป็นบวกสุนัขจะนั่งลง ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทีมแนวหน้าตรวจเชิงรุกสี่ขาได้ให้บริการตรวจคัดกรองแก่พนักงานบริษัทเชฟรอนและสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลาแล้วจำนวนกว่า ห้าร้อย ราย เมื่อมีการระบาดในกรุงเทพมหานครทีมแนวหน้าตรวจเชิงรุกสี่ขาจึงได้เดินทางจากสงขลามาตั้งจุดตรวจที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาให้บริการตรวจคัดกรองแก่บุคลากรจุฬาผู้ป่วยติดเตียงโดยความร่วมมือกับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่อาสาลงพื้นที่เก็บตัวอย่างเหงื่อมาส่งตรวจแล้วจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ราย และเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อไวรัสจากสิ่งแวดล้อมไปที่ตัวสุนัขระหว่างลงพื้นที่คลัสเตอร์ต่างๆจึงได้มีการออกแบบห้องปฏิบัติงานพร้อมอุปกรณ์มาตรฐานตามข้อกำหนดของกรมควบคุมโรคโดยได้สร้างระบบความดันลบในห้องเตรียมตัวอย่างระบบฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี พร้อมทั้งระบบรักษาความปลอดภัยอื่นๆสำหรับผู้รักสุนัขไม่ต้องห่วงค่ะรถดมไวมีเครื่องปรับอากาศให้ความเย็นแก่น้องหมาทั้งหกรวมถึงห้องพักในช่วงเวลาที่ไม่ได้ปฏิบัติงานอีกด้วย ท่านผู้ฟังคะสำหรับจุดเด่นและความพิเศษของรถดมไว รถปฏิบัติงานชีวนิรภัยเคลื่อนที่ของสุนัขดมกลิ่นคันแรกของประเทศไทย ได้รับการออกแบบเพื่อการปฏิบัติงานที่ปลอดภัยและลงตัว คำนึงถึงความปลอดภัยของทั้งเจ้าหน้าที่ ผู้ที่มารับการตรวจ และสุนัขปฏิบัติงาน ขั้นตอนการตรวจเป็นไปอย่างรวดเร็ว สามารถตรวจได้มากถึงรอบละ สิบสอง ตัวอย่าง เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการคัดกรองเชิงรุกในชุมชน และคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นใหม่ในแต่ละวันได้อย่างดี และขณะนี้รถดมไว ทีมแนวหน้าตรวจเชิงรุกสี่ขา ได้เริ่มออกปฏิบัติงานภาคสนามไปในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครแล้ว ท่านผู้ฟังคะ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติได้เช่นกันค่ะ โดยการร่วมกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแล หากพบสิ่งผิดปกติในท้องที่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับช่องทางการติดต่อประสานงาน หรือแจ้งเหตุความมั่นคง สามารถแจ้งผ่าน call center หนึ่งสามเจ็ดสี่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และในยามที่ประเทศชาติประสบกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่ กองทัพบกจึงได้จัดตั้งศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เพื่ออำนวยการและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน หรือผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชน สามารถติดต่อผ่านสายด่วนที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก แปด ห้า ถึง เก้า ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม เป็นวันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ของปี หรือวันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วันในปีนั้น วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศในที่ประชุม คณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดินว่าจะให้มีการเลิกทาส วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อ จปร ไว้บนก้อนหินที่แหลมเหนือ ประเทศนอร์เวย์ ระหว่างการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุด